สวัสดีครับเพชรพยัคฆ์พุทธชาชื่น
วันนี้ชั่งพิกัด
ร้อยสิบสี่ครับ
อ่า ก็มาพอๆกันเนาะ
ครับ
เราซ้อมคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
สามสี่โล
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
สิทธิ์กำนันหนึ่งครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้างครับ
มีกล้อง เอ้ย มีเนื้อทองนี่ครับ เนื้อเพชรครับ
อืม ครับ เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
เยอะอยู่ เดือนกว่าครับ
อ่าพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
เพชรดำครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาก่อนหน้านี้ไหม
ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ฝีมือครับ
เออวางเกมวางแผนไงดี
ตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์เราเลย ล่าสุดชกไว้ที่
ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะใครมานะ
ใช้แปดครับ
ไปพลิกเท่าไหร่วันนั้น
พลิกห้าหนึ่งครับ
เอออัดฉีดเท่าไหร่วันนั้น
สองหมื่นกว่า
เออก็พอได้กำลังใจหน่อย
ใช่ครับ
แล้วกลับมาชกได้กี่ไฟต์แล้วนี่
เนี่ยไฟไฟแรกครับ
เออ หายไปกี่เดือน
เดือนหนึ่งเต็มเต็ม
เดือนหนึ่งแล้วเพิ่งกลับมาเนาะอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ห้าสิบสี่ครับห้าสิบห้า
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ครบเครื่องครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
สูงร้อยหกสิบแปดครับ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
ประมาณห้าสิบได้
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับ เต็มที่แน่นอน
ขอบคุณครับ ครับ
เพชรดำสกสุไหงยิม
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่นะมาสอบเป็นไงครั้งแรก
เกิน
ประมาณ
ปอนด์มา
ปอนด์กว่านะ แล้วเราคุมมากี่โลกันหน้านี้
ประมาณสี่โลห้าโล
สี่โลนะ เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
สกสุไหงยิม
บอลผู้ซ้อมมีใครช่วยบ้างตอนนี้
มี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ประมาณสองสามอาทิตย์ครับ
พรุ่งนี้ต้องเจอกับ
เพชรพยัคฆ์ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เดิน
เออ
ล็อกคอตีครับ
เดินล็อกจับในนะวางเกมวางแผนกันดีเจอมวยเดินแบบนี้
ก็ เรื่อยๆตามสไตล์ครับ
อ่า ล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ฝีมือ ที่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ไปชนะใครมา
สมิงเดชครับ
เออ ที่อ้อมน้อยช่วงไหน
ประมาณเดือนที่แล้ว
รอบรอบเย็นไหม
รอบรอบแรกครับ
รอบแรกช่องสามเหรอ เอา แล้วพรุ่งนี้ก็ชกเที่ยงเหมือนกัน
เอ้ยต่อยจิตเมืองนนท์ครับ
ตอนจิตเมืองนนท์ก็คือรอบเย็นเลย
ใช่ครับ
อ่า ก็น้ำหนักร้อยสี่นี่คิดว่าตึงไหม
ก็พอดีครับ
พอดีพอดี อ่ะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ประมาณห้าสิบห้าสิบหก
เพื่อนเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ประมาณห้าสิบครั้งครับ
ฝากน้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากช่วยเป็นกำลังใจแรงเชียร์ด้วยครับเต็มที่นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ